สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยคือเรื่องไวรัส ไอตัวเล็กๆเนี่ยแต่สร้างปัญหาใหญ่ให้เราได้เลย มันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึง รับมือยากจัง เราจะมาดูกันครับ ทั้งธรรมชาติของมัน วิธีแพร่กระจาย แล้วก็กลไกที่มันใช้เพิ่มจำนวนตัวเองเนี่ย มันเป็นยังไงกัน
ค่ะ ในข้อมูลก็ชี้ประเด็นน่าสนใจเลยนะคะ คือสถานะของมันนี่แหละที่แบบ มันก้ำกึ่งกึ่งจะว่ามีชีวิตก็ไม่ใช่ ไม่มีชีวิตก็ไม่เชิง เพราะตัวมันเองเนี่ยไม่มีระบบเผาผลาญพลังงาน หรือสืบพันธุ์เองไม่ได้ แต่พอเข้าไปอยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตอื่นปุ๊บ เหมือนมีชีวิตขึ้นมาเลย จุดสำคัญที่สุดเลยคือมันเป็นปรสิตที่ต้องอาศัย host โดยสมบูรณ์ หรือ obligate parasite อะค่ะ
อ๋อ ปรสิตสมบูรณ์แบบ
ค่ะ คือต้องพึ่งพาเซลล์เจ้าบ้านหรือ host cell เท่านั้นเลยในการอยู่รอดแล้วก็เพิ่มจำนวนค่ะ
แปลว่าถ้าลอยๆอยู่ข้างนอก ไม่มีเซลล์ให้อยู่ ก็คือ เหมือนเป็นแค่ผงๆอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นแค่อนุภาคเฉยๆ ไม่มีฤทธิ์อะไร
แล้วมันหาทางเข้าเซลล์เจ้าบ้านได้ยังไงล่ะครับ ในข้อมูลบอกว่ามันแพร่กระจายได้หลายทางเลยนี่นา
ใช่ค่ะ มันต้องหาทางเข้าไปเปิดสวิตช์ตัวเองในเซลล์ให้ได้ ซึ่งวิธีแพร่กระจายก็เยอะมากค่ะ อย่างทางอากาศที่เราเจอเจอกัน ไอ จาม น้ำมูกน้ำลาย หรือทางสารคัดหลั่งทางเลือดก็มี หรือแม้แต่ปนเปื้อนในอาหารในน้ำที่เรากินเข้าไปก็เป็นไปได้ค่ะ
อืม แล้วแต่วิธีการเข้าถึงเซลล์เป้าหมายของมันสินะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วแต่ชนิดไวรัส แล้วก็เซลล์เป้าหมายที่มันจะไปติดเชื้อด้วย
พอเข้าตัวเราได้แล้วเนี่ย มันรู้ได้ไงว่าต้องไปโจมตีเซลล์ไหน แล้วไอกระบวนการที่มันยึดเซลล์เนี่ย ข้อมูลมีตัวอย่าง bacteriophage ใช่ไหมครับ ดูน่าสนใจดี
ใช่ค่ะ Bacteriophage หรือเรียกสั้นๆว่า phage อันนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นไวรัสที่เชี่ยวชาญการติดเชื้อในแบคทีเรียโดยเฉพาะเลย กลไกมันแบบ ละเอียดอ่อนมากค่ะ เริ่มจากมันใช้ส่วนขาของมันเนี่ยเกาะติดกับผนังเซลล์แบคทีเรียเป้าหมาย
เกาะแบบเฉพาะเจาะจงเลย
ค่ะ แม่นยำมาก เหมือนยานอวกาศหาที่ลงจอดเป๊ะๆเลยค่ะ
โอ้ แล้วพอลงจอดแล้วไงต่อครับ จอดเฉย
ไม่ค่ะ ไม่เฉยๆ พอมันเกาะได้แล้วมันจะใช้โครงสร้างคล้ายๆท่อที่เรียกว่าหาง tail อะค่ะ เจาะผนังเซลล์เข้าไป
ๆ เจาะเลยเหรอครับ
ค่ะ เจาะทะลุเข้าไป แล้วก็ฉีดสารพันธุกรรมของมันเอง ซึ่งก็คือเหมือน พิมพ์เขียวสร้างไวรัสตัวใหม่นี่แหละค่ะ ฉีดเข้าไปในเซลล์แบคทีเรียเลย ส่วนตัวเปลือกโปรตีนข้างนอกก็ทิ้งไว้ไม่ได้เข้าไปด้วย
อ๋อ คือส่งแค่คำสั่งหรือพิมพ์เขียวเข้าไป ให้ข้างในจัดการสร้างตาม สุดยอดเลยแล้วสารพันธุกรรมที่เข้าไปนี่ทำอะไรต่อครับ มันยึดอำนาจเลยหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย พอสารพันธุกรรมไวรัสเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าควบคุมกลไกต่างๆ ของเซลล์เจ้าบ้านทันที ไม่ใช่แค่สั่งให้สร้างตามพิมพ์เขียวนะคะ มันยังเรียกว่าขโมยก็ได้
ขโมย ขโมยอะไรครับ
ขโมยวัตถุดิบในเซลล์ค่ะ อย่างพวกนิวคลีโอไทด์ซึ่งเป็นหน่วยย่อยสร้างสารพันธุกรรมเนี่ย เอามาใช้สร้างสำเนาสารพันธุกรรมของตัวไวรัสเอง ให้มีเยอะๆๆขึ้นไปอีก
โห คือใช้ทั้งโรงงานใช้ทั้งวัตถุดิบของเขาเลย แล้วส่วนอื่นๆของตัวไวรัสล่ะครับ ไอ้เปลือกโปรตีนอะไรพวกนั้น
พอได้สารพันธุกรรมเยอะพอแล้วคำสั่งต่อไปก็คือ สั่งให้เซลล์สร้างโปรตีนค่ะ โปรตีนที่เป็นส่วนประกอบต่างๆ ของไวรัส โดยเฉพาะเปลือกโปรตีน โปรตีนโค้ดที่จะมาหุ้มสารพันธุกรรม แล้วพอได้ทั้งสองส่วนคือสารพันธุกรรม กับเปลือกโปรตีนแล้วเนี่ย มันก็จะประกอบร่างกันค่ะ
ประกอบร่างกันในเซลล์เลย
ใช่ค่ะ ประกอบเป็นไวรัสตัวใหม่ที่สมบูรณ์อยู่ข้างในเซลล์นั่นแหละค่ะ
ประกอบร่างจนเต็มเซลล์ แล้วเซลล์แบคทีเรียตัวนั้นล่ะครับ ชะตากรรมมันเป็นยังไงต่อ
พอไวรัสใหม่มันถูกสร้างจนแน่นเต็มเซลล์ไปหมดแล้ว ถึงจุดหนึ่งเซลล์ก็ทนไม่ไหวค่ะ ผนังเซลล์มันจะแตกออก หรือเกิดกระบวนการที่เรียกว่าไลซิสนะคะ
แตกเลย
ค่ะ แตกโพะออกมาเลย ปล่อยไวรัสใหม่จำนวนมหาศาล กระจายออกมาข้างนอก ซึ่งไวรัสพวกนี้ก็พร้อมจะไปหาเซลล์แบคทีเรียตัวอื่นข้างๆ เกาะแล้วก็เริ่มกระบวนการเดิมใหม่อีก
วนไปเรื่อยๆ
ค่ะ วงจรนี้ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีเซลล์เจ้าบ้านให้มันติดเชื้ออยู่
นั่นก็แปลว่า เซลล์เจ้าบ้านนี่คือตายอย่างเดียวเลยสิครับ ถ้าไม่มีอะไรมายั้งมันได้
โดยทั่วไปก็ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีระบบภูมิคุ้มกันหรือกลไกป้องกันอื่น ๆ มาช่วยนะ เซลล์เจ้าบ้านก็จะถูกทำลายในที่สุด นี่ก็แสดงให้เห็นเป้าหมายเดียวของไวรัสเลยคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเพิ่มจำนวนได้มากที่สุดแพร่กระจายต่อไปได้ เพื่อความอยู่รอดของสปีชีส์มันเอง โดยไม่สนเลยว่าเซลล์เจ้าบ้านจะเป็นยังไง การต้องพึ่งพาเซลล์อื่นแบบสุด ๆ นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราต้องทำความเข้าใจไวรัส
ครับ ฟังดูแล้วสรุปจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ไวรัสนี่มันเหมือนโปรแกรมเมอร์ชีวภาพเก่งๆเลยนะ ฉลาดแกมโกงมากในการใช้ทรัพยากรเซลล์อื่นมาสร้างตัวเอง แถมแพร่กระจายได้หลายทางอีก กระบวนการเพิ่มจำนวนก็เป็นระบบ มีประสิทธิภาพสูงมากจริง ๆ จนแบบ น่าทึ่ง แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ซึ่งจริง ๆ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยที่อธิบายว่าไวรัสมันเพิ่มจำนวนอย่างไร มันก็ทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้นะคะ คือในข้อมูลมีการพูดถึงเรื่องกลไกป้องกันตัวของสิ่งมีชีวิตไว้บ้างนิดหน่อย มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆต่อไปว่า โอเค ไวรัสมันเก่งมันร้ายกาจขนาดนี้ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ล่ะ มีวิวัฒนาการ มีวิธีรับมือ หรือต่อสู้กับผู้บุกรุกจิ๋วพวกนี้ยังไงบ้าง ไอ้สงครามระหว่างเซลล์กับไวรัสที่มันสู้กันตลอดเวลาเนี่ย ในระดับโมเลกุลจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไง
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก น่าไปหาข้อมูลต่อจริง ๆ ครับ